สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับพี่แหม่มอีกนะคะ ในหัวใจใหญ่กว่ามะเร็งทอล์กเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่แหม่มนะคะนำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากค่ะ เรื่องพิเศษที่เราจะต้องควรระวังกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับลำไส้ค่ะ นั่นหมายถึงออุจจาระค่ะ ซึ่งถ้าเราอุจจาระดีนะคะ นั่นหมายถึงลำไส้เราดีนะคะ แต่ถ้าเราอุจจาระไม่ดีก็เป็นสาเหตุหนึ่งของมะเร็งลำไส้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพฤติกรรมอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่ทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยขับถ่ายได้ยากนะคะ พฤติกรรมแรกเลยนะคะสำหรับการที่ทำให้ขับถ่ายยากนะคะ ก็คือทานไฟเบอร์น้อยเกินไปค่ะสำหรับผู้ชายนะคะ ควรจะได้รับไฟเบอร์ใน 1 วัน 38 กรัมต่อวันนะคะ ส่วนผู้หญิง 25 กรัมต่อวันค่ะ พฤติกรรมที่ 2 ก็คือเราดื่มน้ำน้อยเกินไป การหล่อลื่นระบบการขับถ่ายก็ไม่ค่อยดี ก็ทำให้ถ่ายอุจจาระยากค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ การอั้นอุจจาระนะคะ ถ้าเราอั้นอุจจาระเนี่ยเกิน 2 ครั้ง ร่างกายเราจะจดจำแล้วก็จะทำให้ขับถ่ายยากมากค่ะ ข้อที่ 4 เราไม่ค่อยขยับตัว การที่เราไม่ค่อยขยับตัวนะคะ อวัยวะต่างๆ ก็คือเคลื่อนไหวไม่ค่อยดี ระบบของเหลวในร่างกายก็คือขับเคลื่อนไม่ค่อยดี ก็เลยทำให้ขับถ่ายยากค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือความเครียดค่ะ ความเครียดเดี๋ยวจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นปัจจัยหลักๆในทุกสาเหตุเลยค่ะ พอเราเครียดมากๆนะคะ ก็ทำให้ของเหลวในร่างกายแห้ง หล่อลื่นได้ยาก ก็ทำให้เกิดการอุจจาระที่ยากลำบากค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่แหม่มก็มีเคสตัวอย่างหนึ่งเคสนะคะ ได้แก่คุณกบค่ะ ซึ่งเป็นมะเร็งลำไส้แล้วปัจจุบันนี้ลุกลามไปที่ปอดแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าพฤติกรรมหรือกิจวัตรประจำวันของคุณกบก่อนที่จะเป็นมะเร็งลำไส้เกิดมาจากสาเหตุอะไร แล้วปัจจุบันนี้คุณกบดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างไรค่ะ
ซึ่งในเจตนาตอนนั้นน่ะอยากช่วยเพื่อนมากกว่า เพราะเราอะอยู่ระยะสงบโรคสงบ เราก็เลยอยากช่วยเพื่อนระยะ 4 ซึ่งหมอไม่รับรักษาแล้วอยู่2คน เราก็เลยจะทำให้เขาเพื่อจะขอยาไปให้เขา คราวนี้พี่ก็เลยไปให้เพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยบังเอิญเขาเป็นหนักเขาแอดมิดอยู่โรงพยาบาลคือเขาลามไปทั่วตัวแล้วเขาเป็นขั้นถึงแบบอยู่ไม่นานแล้วหมอบอก3เดือนเขาก็เลยไม่ได้ทานตัวนี้เราก็เลยหยิบยาตัวนี้มาทานเองดีกว่า ตอนนั้นก็เลยหยิบมาทานเอง คืนแรกปุ๊บโอ้ยทำไมมันหลับสนิทได้ขนาดนี้แบบหลับสนิทเหมือนแบบไม่ได้นอนมานานนะคะแล้วตื่นมาแล้วก็สดชื่นมากเลยแล้วรู้สึกแข็งแรงอยากไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันแรกที่เราทานเข้าไปอะค่ะเราทานเองแล้วเนี่ยตอนนี้เราเชื่อมั่นร้อยค่ะว่ามันดีจริงสำหรับสุขภาพถ้าใครได้ทาน สวัสดีค่ะภวพัฒน์กินสาลีนะคะอายุ 57 ปีนะคะทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะฝ่ายปฏิบัติการสินเชื่อ การใช้ชีวิตอาหารเนี่ยก็คือเป็นอาหารรสจัดนะคะก็อย่างเช่นพวกส้มตำนี่คือทานประจำเลยส้มตำก็คือใส่ปลาร้าด้วยนะคะแล้วก็พวกไส้กรอก เบคอน แฮมอะไรอย่างเงี้ยคือชอบทานมากๆจะทานประมาณแค่มื้อสองมื้อเองถ้าอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าไปทำงานเราได้ทานทุกมื้อครบ พ่อนะคะคือเมื่อ5ปีที่แล้วเตี่ยสูบบุหรี่แล้วเขาก็เป็นมะเร็งที่ปอดระยะที่4นะคะเมื่อ5ปีที่แล้วแล้วเขาก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีอาโกก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งเต้านมเหมือนกัน เท้าความก่อนว่าจริงๆอ่ะไม่ได้เจอโดยตรงเกิดจากว่าเส้นเอ็นหัวไหล่อักเสบเส้นเอ็นหัวไหล่ขาดแล้วก็ไปทำกายภาพเนี่ยเขาจะใช้อุลตราซาวด์แล้วก็ความร้อนมันจะไปถึงแผลในท้องเราซึ่งเราเป็นอยู่แล้วเราไม่รู้หลังจากนั้นก็คือเลือดไหลแล้วก็บอกคุณหมอว่าเนี่ยเลือดมันไหลออกมาหมอก็เลยบอกว่างั้นต้องรีบไปหาหมอที่เรามีประกันสังคมอยู่ก็ทำการตรวจฉาย TC สแกนแล้วก็ตรวจกล้องนะคะก็คุณหมอก็แจ้งผลว่า เป็นมะเร็งลำไส้ระยะ2กว่า คือตอนนั้นหลังจากที่เราบอกว่าเลือดไหลแล้วเนี่ยในท้องเนี่ยเราก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลทั้งหมดเลยว่าเราเป็นอะไร5ข้อ6ข้อเนี่ยเราเข้าหมดเลยในเกณฑ์ที่เป็นมะเร็งหลังจากไปฟังผลปุ๊บเราเป็นคนยิงคำถามหาหมอคนแรกคำแรกเลยค่ะว่าเป็นมะเร็งใช่ไหมคะคุณหมอ คุณหมอเขาก็มองหน้าเราแล้วก็บอกใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสตันไปนิดนึงว่าเราก็เป็นจริงๆเหมือนที่เราคิดเนาะตอนนั้นเราก็หูดับไปแป๊บนึงอะค่ะแต่เราก็มีสติว่าแล้วเราต้องทำยังไงคุณหมอเขาก็จะแนะนำว่าอันเนี้ยคือต้องผ่าตัดแล้วก็ต้องให้คีโมซึ่งตอนที่เราไปหาหมอเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เราถือสิทธิ์อยู่ หมอเขาก็จะทำการผ่าตัดให้หลังจากนั้นภายใน10วันเขา confirm ผ่าตัดให้เลยนะคะหลังจากผ่าตัดมาเนี่ยคุณหมอก็ภายใน1เดือนเขาก็ส่งไปให้คีโมที่ศิริราชคีโมฉายแสงครบหมด ตอนที่ทำคีโมไม่เอฟเฟกต์เยอะค่ะของพี่เพราะว่าของพี่เนี่ยระดับ2กว่าซึ่งเป็นคีโมแบบกิน 6 ครั้งนะคะแล้วก็ฉายแสง25 ครั้งจะมีผลกับร่างกายนิดหน่อยคืออ่อนเพลีย ทานอาหารไม่ได้แค่นั้นไม่มีเรื่องคลื่นไส้อาเจียนนะคะเป็นเล็กน้อยเท่านั้นไม่ถึงกับเยอะมาก คีโมครั้งสุดท้ายเมื่อสิงหา64 follow ทุก4เดือนนะคะ follow ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรจนมาถึงเดือนพฤษภาปี65ล่าสุดก็พบว่าที่ปอดเนี่ยค่ะมีจุดอยู่1จุดประมาณ4มิลแล้วหมอก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ follow เร็วขึ้น ก็คือเป็น3เดือน ล่าสุดก็เพิ่งไปทำมานะคะก็คือพบว่ามันกระจายมาถึง6จุดแล้วตัวจุดก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะคุณหมอก็เลย แนะนำส่งไปหาคุณหมอปอดว่าคุณหมอปอดจะต้องทำอะไรบ้างคุณหมอปอดบอกว่าตอนนี้ที่เห็นจริงๆเลยเนี่ยที่ชัดจริงๆเลยเนี่ยมีอยู่ข้างซ้าย1เม็ดข้างขวา3เม็ดรวมกันเป็น4เม็ดนะคะอันนี้หมอต้องการที่จะผ่าตัดออกโดยใช้2กล้องนะคะอันนี้เราก็รับทราบแล้วแต่ตอนนี้ค่ะคือช่วงรอคิวคุณหมอเรียกเข้าไปผ่าตัด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็คือเหมือนทำตัวปกติค่ะ ยาสมุนไพรตัวนี้จริงๆไม่รู้จักมาก่อนเลยนะคะก็คือว่าไปปกติชอบเปิด YouTube ดูแล้วอยู่ๆเนี่ย มีอยู่ YouTube หนึ่งที่เป็นของพี่ชื่ออะไรไม่รู้ที่เป็นมะเร็งลำไส้เหมือนเราเด้งขึ้นมาแล้วก็เลยเป็นเหมือนเราเราก็เลยเข้าไปกดดูแล้วก็ดูเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าไหมก็เลยเข้าไปที่เพจแฟนเพจนะคะเพื่อไปเขียนข้อความ ฝากไว้แล้วเพื่อให้ทางทีมงานโทรกลับมาแล้วก็ทางทีมงานก็โทรกลับมาหาพี่อะไรเงี้ยซึ่งในเจตนาตอนนั้นน่ะอยากช่วยเพื่อนมากกว่าเพราะเราอะอยู่ระยะสงบโรคสงบเราก็เลยอยากช่วยเพื่อนระยะ4ซึ่งหมอไม่รับรักษาแล้วอยู่2คน เราก็เลยจะทำให้เขาเพื่อจะขอยาไปให้เขาก็เลยมีคนเมตตาให้มาส่วนหนึ่งนิดนึงอะค่ะ คราวนี้พี่ก็เลยไปให้เพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยบังเอิญเขาเป็นหนักเขาแอดมิดอยู่โรงพยาบาลคือเขาลามไปทั่วตัวแล้วเขาเป็นขั้นถึงแบบอยู่ไม่นานแล้วหมอบอก3เดือนเขาก็เลยไม่ได้ทานตัวนี้ ส่วนอีกคนนึงพี่ไปให้เขาก็คือเขาเหมือนทานคีโมเม็ดอยู่คือหมอไม่รักษาแต่ว่าให้ประทังด้วยคีโมเม็ดเขาก็เลยไม่ทานนะคะเราก็เลยเก็บไว้คราวนี้น้องเพื่อนอีกคนนึงที่เขาก็เสียชีวิตไปเลยนะคะที่บอกว่าอยู่โรงพยาบาลนะเราก็เลยหยิบยาตัวนี้มาทานเองดีกว่าตอนนั้นก็เลยหยิบมาทานเองคืนแรกปุ๊บโอ้ยทำไมมันหลับสนิทได้ขนาดนี้แบบหลับสนิทเหมือนแบบไม่ได้นอนมานานนะคะแล้วตื่นมาแล้วก็สดชื่นมากเลยแล้วรู้สึกแข็งแรงอยากไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันแรกที่เราทานเข้าไปอะค่ะ แล้วตอนนั้นคือทานวันละเม็ดนะคะทานวันละเม็ดทานอยู่ลองทานสัก7วันสิเราลองทานต่อเนื่องสัก7วันสิเพราะเรามีอยู่แค่นิดเดียวเราก็ทานไป7วัน มันโอเคมากเลยในเรื่องของการนอนหลับแล้วก็ทานอาหารได้ด้วยน้ำหนักขึ้นด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยไปพบคุณหมอตาม follow ที่หมอนัดเราก็เลยเจอที่ปอด คราวนี้เราก็เลยหันกลับมาทานปรึกษามาทางทีมงานนะคะว่าอย่างเงี้ยต้องทานเท่าไหร่ น้องก็เลยบอกว่าทานสัก2เม็ดดีกว่าพี่เป็นเช้าเย็นซึ่งอันนี้เพิ่งเริ่มทานได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะเช้าเย็นเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมอีกโดยเฉพาะเราเป็นหวัดทุกวันนะคะตอนนั้นเราทาน1เม็ดเนี่ยเราก็ยังเป็นหวัดทุกวันเพราะเราเป็นภูมิแพ้พอเราทาน2เม็ดวันแรกปุ๊บหวัดที่เป็นนะคะหายเลยถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ พี่เป็นคนซื้ออาหารทานไม่ได้ทำเองเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าหนึ่งในเรื่องผงชูรสเนี่ยเราต้องได้รับแน่นอนนะคะอันที่สองก็คือว่าเราจะไม่ทานของปิ้งย่างเลยเนื้อสัตว์อย่างเช่นเนื้อหมูเนี่ยไม่ทานเลยนะคะถ้าจะทานจริงๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อปลากับเนื้อไก่ซึ่งเราถามหมอมาแล้วเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อขาวเนี่ยทานได้ อะไรที่มีทำให้สุขภาพเราไม่ดีเราก็จะเลี่ยงไปเลยค่ะอย่างส้มตำที่เราเคยชอบใส่ปลาร้าใส่อะไรเงี้ยไม่ทานเลย ทุกอย่างที่เป็นของชอบเผ็ดเราก็ทานไม่ได้เลย อะไรเงี้ยก็คือชีวิตเปลี่ยนไปค่ะเปลี่ยนไปเลยแล้ววันนั้นเพื่อสุขภาพเราก็ต้องปรับ สมุนไพรพี่แหม่มเนี่ยค่ะยืนยันเลยนะคะว่าเราทานเองแล้วเนี่ยตอนนี้เราเชื่อมั่นร้อยค่ะว่ามันดีจริงสำหรับสุขภาพถ้าใครได้ทานนะคะมีอย.กำกับอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำให้เราเชื่อมั่นมากขึ้นกับประกอบกับคนที่ทานเขามา confirm มายืนยันการทานแล้วเป็นยังไงอันนี้ค่ะพี่เชื่อมั่นยืนยันได้เลยค่ะว่าถ้าคุณได้ทานแล้วคุณจะรู้ว่า สุขภาพคุณดีขึ้นยังไงโดยเฉพาะคนที่กำลังป่วยเนี่ยมันจะเห็นชัดขึ้นนะคะ ให้กำลังใจผู้ป่วยทุกท่านนะคะที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ บางทีเรามีโอกาสที่จะหายเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะคะจิตใจเราต้องเข้มแข็งส่วนคนรอบข้างก็เป็นกำลังใจที่สนับสนุนเราให้กำลังใจเราแต่ตัวเราสำคัญที่สุดในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ต้องเลือกนะคะสำหรับอะไรที่แสลงเนี่ยก็ไม่ควรทานนะคะอารมณ์ก็คือต้องหมั่นทำสมาธิบ้างนะคะคือให้จิตใจแจ่มใสนอนพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ5หมู่โรคนี้ยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะหายไม่ได้แบบมีหนทางที่จะเสียชีวิตอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องไปให้ถูกทางโดยเฉพาะเราต้อง หนทางเรามีเลือกไม่มากนะคะสำหรับผู้เป็นมะเร็งเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาหนทางให้ถูกด้วยว่าเราควรจะไปเลือกทางอะไรแผนปัจจุบันก็ต้องรักษาแผนไทยเราก็อาจจะถ้าเรามีที่ดีกว่าอย่างเช่นตัวยาสมุนไพรพี่แหม่มเนี่ยค่ะนะคะถ้าสมมติใครได้เจอแล้วเนี่ยก็อยากให้ไปลองดูนะคะพิจารณาดูว่า ลองทานดูดีไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ปากต่อปากนะคะคนมายืนยันแล้วว่ามันช่วยให้สุขภาพดีได้จริงนะคะอันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะแต่ก็ขอยืนยันอีกคนนึงว่าสมุนไพรพี่แหม่มนี่ดีมากค่ะ ขอขอบคุณพี่แหม่มนะคะที่ให้โอกาสพี่กบได้มาในวันนี้แล้วก็ ให้ข้อมูลดีๆให้คำแนะนำที่ดีๆกับพี่กบไปในการใช้ชีวิตในอนาคตนะคะเพื่อ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จากเคสที่เราได้รับชมกันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการที่กระตุ้นให้เรามีชีวิตต่อได้ก็คือกำลังใจ โดยเฉพาะกำลังใจจากครอบครัวและคนที่เรารัก แต่ถ้าเราไร้คนข้างตัวก็ไม่เป็นไรค่ะกำลังใจจากตัวเราสำคัญที่สุดเราสามารถสร้างได้ ถ้าเราสร้างกำลังใจของเราแล้ว เรายังสามารถเผื่อแผ่กำลังใจไปกับคนข้างเคียงเราได้อีกค่ะสำหรับใน EP นี้ก็เช่นกันนะคะ ถ้าท่านใดนะคะมีคำถามสงสัยอย่างไรนะคะ สามารถถามมาได้ค่ะที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ เช่นเดิมพี่แหม่มทีมงานแล้วก็แพทย์แผนไทยจะมาร่วมคำตอบคำถามให้ท่านได้เข้าใจค่ะสำหรับใน EP หน้านะคะ ก็โปรดติดตามเรื่องสุขภาพดีๆ ของพี่แหม่มนะคะ ที่จะนำมาฝากคอยติดตามมาตอนต่อไปค่ะว่าจะมีเคสอะไรอีก แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้พี่แหม่มต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ